เมื่อเสียงหัวใจเต้นสามจังหวะนำพาตำรวจคนหนึ่งไปสู่พิธีกรรมมรณะ เด็กทารกที่โตขึ้นต่อหน้าต่อตาและเงามืดที่รอเอาชีวิตเขา ความจริงที่ซ่อนอยู่ในความมืดนี้จะทำให้คุณขนลุกจนลืมหายใจ ผลกรรมมาเยือน ตำรวจไทยกลายเป็นแม่ความจริงสุดช็อกเปิดเผยแล้ว เสียงฝนตกกระทบหลังคาโรงพยาบาลดังชัดเจน กลิ่นยาฆ่าเชื้ออวนไปทั่วห้องฉุกเฉิน ไฟสีขาวสว่างจ้าจนแสบตา ร่างของร้อยตำรวจโทนั่นนอนนิ่งบนเตียงผ่าตัด ดวงตาเขาเบิกกว้างด้วยความสับสนและหวาดกลัว แพทย์และพยาบาลหลายคนยืนล้อมรอบ เสียงเครื่องวัดชีพจรถี่และดังขึ้นเรื่อยๆ เหงื่อซึมบนหน้าผากของเขาแม้อากาศจะเย็นจัด มือข้างหนึ่งบีบขอบเตียงแน่นราวกับกลัวจะถูกพัดหายไป เสียงพูดคุยเบาๆของทีมแพทย์เหมือนกระซิบแต่เต็มไปด้วยความกังวล แสงไฟจากโคมผ่าตัดส่องตรงหน้าท้องเขา มีคราบเลือดแดงสดค่อยๆไหลซึมผ่านชุดเครื่องแบบตำรวจ กลิ่นคาวของเลือดผสมกับกลิ่นยาฆ่าเชื้อจนเวียนหัว เสียงหายใจของเขาหนักและสั่น เหมือนหัวใจจะเต้นทะลุออกมาจากอก ทันใดนั้นเสียงร้องไห้ของทารกก็ดังขึ้น ร่างเล็กเปรอะไปด้วยเลือดถูกยกขึ้นเหนือหน้าท้องของเขา สายตาทุกคู่ในห้องจับจ้องมาที่ภาพนั้น ดวงตาเขาเริ่มเอ่อด้วยน้ำตาทั้งจากความเจ็บปวดและความตกใจ มือแพทย์ยื่นทารกให้เขาอุ้มไว้บนหน้าอก ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบได้ยินชัดในความเงียบ เขามองใบหน้าทารกอย่างไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น ความจริงที่ซ่อนเร้นมานานกำลังจะถูกเปิดเผย และมันคือสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังขึ้นจากทางเดินนอกห้องผ่าตัด ประตูถูกเปิดออกอย่างแรง ชายชราผมขาวในชุดสูทสีดำก้าวเข้ามา ดวงตาเขาคมกริบและเต็มไปด้วยความโกรธ ทุกสายตาหันไปมองราวกับรู้ว่าชายคนนี้คือกุญแจของปริศนา ร้อยตำรวจโทนั่นรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายหยุดไหล ความเย็นไหลผ่านสันหลังจนขนลุก เสียงหัวใจเต้นประสานกับเสียงร้องของทารก ชายชราเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าว จนเสียงรองเท้าหนังขัดกับพื้นเงาวับดังก้อง ในที่สุดเจ้าก็ได้ชดใช้ เสียงทุ้มต่ำเอ่ยขึ้น คำพูดนั้นกรีดลึกเข้าไปในความทรงจำของอนันต์ ภาพเหตุการณ์ในอดีตผุดขึ้นมาในหัวราวกับถูกฉายซ้ำ ใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่งที่เขาเคยจับกุม เสียงร้องไห้ของเธอในคืนนั้นยังชัดเจนในหู เขากำทารกไว้แน่นขึ้น หัวใจเต้นแรงอย่างควบคุมไม่อยู่ ความจริงเริ่มเปิดเผยทีละชั้น และทุกวินาทีที่ผ่านไป เขารู้ว่าตนเองกำลังเผชิญกับผลกรรมที่หนีไม่พ้น ดวงตาของชายชราจับจ้องไปที่ทารกในอ้อมแขน รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอย แต่รอยยิ้มนั้นไม่ได้มีความอบอุ่นแม้แต่น้อย กลับแฝงด้วยความเย็นชาและการตัดสิน เสียงลมหายใจของอนันต์ดังขึ้นเรื่อยๆ ความเจ็บปวดจากแผลผ่าตัดผสมกับแรงกดดันในห้อง กลิ่นเลือดและยาฆ่าเชื้อยังคงอบอวล แสงไฟเหนือศีรษะส่องแรงจนเงาของทุกคนทอดลงบนผนัง ราวกับเงาดำกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ ชายชราก้าวเข้ามาหยุดตรงข้างเตียง สายตาเขาเหลือบมองเครื่องแบบตำรวจที่เปื้อนเลือด ทุกชีวิตมีราคาที่ต้องจ่าย เสียงของเขาแผ่วแต่หนักแน่น คำพูดนั้นทำให้ห้องทั้งห้องเหมือนเย็นลงทันที ทีมแพทย์และพยาบาลต่างเงียบสนิทราวกับไม่มีใครกล้าขัด อนันต์รู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน ทารกในอ้อมแขนส่งเสียงร้องเบาๆ ร่างกายของเขาสั่นระริกไม่รู้ว่าเพราะความเจ็บหรือความกลัว และในวินาทีนั้น เขาเริ่มเข้าใจว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงการเกิดปาฏิหาริย์ แต่มันคือการชำระหนี้แห่งกรรมที่รอคอยมานาน เสียงฟ้าร้องคำรามมาจากภายนอก สายฝนสาดกระทบกระจกหน้าต่างจนเกิดเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอ แสงวาบจากฟ้าแลบส่องเข้ามาในห้อง ทำให้เงาของชายชราดูยาวและบิดเบี้ยวบนพื้น เหมือนปีศาจกำลังจะกลืนกินทุกสิ่ง อนันต์หายใจถี่ขึ้น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก ความเจ็บจากบาดแผลเริ่มกลืนกับความหนาวเย็นในร่าง เขามองหน้าทารกที่หลับตาพริ้ม ไม่รู้ว่ามันคือสิ่งมีชีวิตที่ต้องปกป้อง หรือคือสัญลักษณ์ของการลงโทษที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ชายชราก้มลงใกล้ใบหน้าเขา กลิ่นหอมจางๆของสมุนไพรโบราณปะปนกับกลิ่นฝนโชยมา นี่คือเลือดเนื้อจากวิญญาณที่เจ้าทำลาย เสียงนั้นชัดเจนและแทงลึกเข้าไปในหัวใจ ทำให้อนันต์เหมือนถูกดึงกลับไปยังอดีตที่เขาอยากลืมมากที่สุด เสียงหัวเราะแผ่วๆของชายชราเริ่มดังขึ้น เย็นเยียบและเต็มไปด้วยความสะใจ ในขณะที่ทารกในอ้อมแขนเริ่มขยับตัว และส่งเสียงร้องอีกครั้งในความเงียบที่กดดันจนแทบหายใจไม่ออก เสียงร้องนั้นแหลมสูงและยาว ดังก้องสะท้อนในผนังห้องผ่าตัด ทำให้ทุกคนในห้องรู้สึกขนลุก สายตาของทีมแพทย์เริ่มหลบเลี่ยง ราวกับไม่อยากมองภาพตรงหน้า อนันต์ก้มลงมองทารกในอ้อมแขน ดวงตาคู่นั้นค่อยๆลืมขึ้น เป็นดวงตาสีดำสนิทที่จ้องกลับมาราวกับรู้จักเขามานาน หัวใจเขากระตุกกูบ ภาพใบหน้าของหญิงสาวคนนั้นในคืนฝนพรำเมื่อหลายปีก่อน ปรากฏชัดขึ้นอีกครั้งในความคิด ชายชรายังคงยืนอยู่ข้างเตียง ริมฝีปากขยับช้าๆแต่ชัดเจน เจ้าจะต้องเลี้ยงดูมัน จนกว่ามันจะเติบโต เสียงนั้นเต็มไปด้วยน้ำหนักและคำสั่งที่ไม่อาจปฏิเสธ บรรยากาศในห้องเหมือนหนักขึ้นทุกลมหายใจ อนันต์พยายามจะเอ่ยถาม แต่เสียงของเขาแหบแห้งและขาดหาย มือทั้งสองยังโอบทารกไว้แน่น ในใจเต็มไปด้วยคำถามและความหวาดกลัว เพราะลึกลงไปเขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่เพียงเด็กธรรมดา แววตาของทารกยังคงจ้องเขาอย่างไม่กระพริบ ในแววตานั้นมีทั้งความไร้เดียงสาและบางสิ่งที่เกินกว่ามนุษย์ ลมหายใจของอนันต์เริ่มติดขัด ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นบีบคอเขาไว้ เสียงเครื่องวัดชีพจรดังถี่และเร่งขึ้น แพทย์หญิงที่ยืนใกล้เตียงขยับถอยห่าง สีหน้าของเธอซีดเผือดราวกับเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น เงาร่างของชายชราขยายยาวบนพื้น กลืนกินเงาของอนันต์และทารกไว้ทั้งหมด นี่คือพันธนาการ เสียงชายชราดังขึ้นอย่างชัดเจน ทุกคำเหมือนตรึงร่างของเขาให้นิ่งสนิท แสงไฟเหนือศีรษะกระพริบวูบวาบ ทำให้ห้องทั้งห้องสลับระหว่างความมืดและความสว่างอย่างรวดเร็ว อนันต์เริ่มได้ยินเสียงกระซิบจากรอบด้าน ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาใด แต่เสียงนั้นรายล้อมอยู่ในหัวของเขา ทารกในอ้อมแขนส่งเสียงหัวเราะเบาๆ และรอยยิ้มเล็กๆบนใบหน้าเด็กนั้น กลับทำให้หัวใจของเขาหนาวเย็นยิ่งกว่าความตาย เสียงหัวเราะของทารกดังยาวขึ้น กลายเป็นเสียงก้องที่เหมือนดังกังวานจากทุกทิศทาง ทำให้อนันต์รู้สึกเวียนหัวและตาพร่า เขาพยายามกระพริบตาเพื่อเรียกสติ แต่ทุกครั้งที่ลืมตาเขากลับเห็นภาพห้องเปลี่ยนไป ผนังสีขาวของห้องผ่าตัดกลายเป็นสีเทาหม่น คราบเลือดไหลเป็นเส้นยาวตามพื้น และรอยเลือดนั้นเหมือนกำลังเคลื่อนไหวราวกับสิ่งมีชีวิต กลิ่นคาวเข้มข้นจนแสบจมูก เสียงกระซิบรอบตัวเริ่มชัดเจนขึ้น ราวกับมีคนหลายสิบคนยืนล้อมและพูดพร้อมกัน ชายชรายังคงยืนอยู่ที่เดิม แต่ดวงตาของเขากลับเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท แววตานั้นไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของความเป็นมนุษย์ เจ้าจะไม่มีวันหนีจากมันได้ คำพูดนั้นแทงเข้าไปในใจลึกยิ่งกว่ามีด อนันต์ก้มลงมองทารกอีกครั้ง รอยยิ้มนั้นยังคงอยู่ แต่ดวงตาสีดำกลับมีแสงวาวที่เหมือนเปลวไฟ หัวใจของเขาสั่นแรง เพราะตอนนี้เขาเริ่มจำได้แล้วว่า ดวงตาแบบนี้เขาเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ภาพในอดีตพุ่งเข้ามาในความคิดอย่างรวดเร็ว คืนฝนตกเมื่อหลายปีก่อน เขากำลังไล่ล่าผู้ต้องหาหญิงในคดีฆาตกรรม เธอวิ่งหนีไปตามตรอกมืด เสียงฝีเท้าของเขากระทบกับพื้นน้ำขังดังสาดกระเซ็น ในมือของเธอมีห่อผ้าสีซีด เขาไม่เคยรู้ว่าข้างในคืออะไร จนกระทั่งเธอล้มลงเพราะสะดุดหิน ห่อผ้าหลุดจากมือและกลิ้งไปหยุดตรงหน้าเขา ตอนที่เขาก้มลงเปิดดู แววตาสีดำสนิทคู่นั้นจ้องกลับมา เป็นสายตาของทารกที่เหมือนกับในอ้อมแขนของเขาในตอนนี้ ชายชราก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว เสียงฝนข้างนอกดังกลบทุกเสียง เจ้าเอาชีวิตแม่ของมันไป น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความโกรธและการพิพากษา และกรรมก็เลือกวิธีชดใช้ให้เจ้าด้วยตัวมันเอง หัวใจของอนันต์เต้นแรงจนน่ากลัวว่าจะหยุดเต้น ความหนาวเย็นไหลไปทั่วร่าง เขากอดทารกไว้แน่นขึ้น แต่ไม่รู้ว่ากำลังปกป้องมัน หรือกำลังปกป้องตัวเองจากมันกันแน่ เสียงฟ้าผ่าและสว่างเข้ามาทางหน้าต่าง เงาของทุกคนในห้องบิดเบี้ยวราวกับมีชีวิต อากาศหนาวเย็นจนน้ำค้างเริ่มจับบนผิวโลหะของเตียงผ่าตัด อนันต์รู้สึกเหมือนลมหายใจของทารกอุ่นจัด ตรงข้ามกับความเย็นรอบตัว ดวงตาสีดำของทานกระสะท้อนแสงฟ้าแลบ ในนั้นมีภาพใบหน้าของเขาซ้อนอยู่ แต่ไม่ใช่เขาในปัจจุบัน เป็นเขาที่สวมชุดตำรวจเปื้อนเลือด ยืนอยู่เหนือร่างของหญิงสาวที่นอนนิ่งกลางตรอก และฝนก็กระหน่ำลงมาอย่างไม่มีวันหยุด ชายชรามองภาพในดวงตาทารกเช่นกัน รอยยิ้มของเขากว้างขึ้นอย่างน่าหวาดหวั่น ทุกการกระทำมีพยาน เสียงนั้นเหมือนก้องอยู่ทั้งในหูและในหัวของอนันต์ทำให้เขาเริ่มไม่แน่ใจว่าตนยังอยู่ในโลกความจริงหรือไม่ เสียงหัวเราะของทารกดังอีกครั้ง คราวนี้เหมือนเสียงนั้นไม่มาจากปาก แต่มาจากภายในตัวเขาเอง ความรู้สึกหนาวเย็นและร้อนวาบผสมปนเปกันในอก ราวกับมีบางสิ่งกำลังคืบคลานเข้าสู่หัวใจของเขาช้าๆ หัวใจของอนันต์เต้นแรงและไม่เป็นจังหวะ เขารู้สึกได้ถึงแรงบีบจากภายใน เหมือนมีเถาวัลย์มืดสีดำพันรอบหัวใจและกระชับแน่นขึ้นทุกวินาที สายตาของเขาพร่ามัว แต่ยังเห็นดวงตาของทารกที่จ้องอยู่ไม่วาง เสียงฝนด้านนอกเปลี่ยนเป็นเสียงกระแทกหนัก เหมือนมีบางสิ่งตอกลงบนหลังคาอย่างต่อเนื่อง แสงไฟในห้องกระพริบถี่ขึ้น ทุกครั้งที่แสงดับภาพของหญิงสาวคนนั้นจะปรากฏขึ้นตรงปลายเตียง ใบหน้าซีดขาวและรอยยิ้มเศร้าๆร่างของเธอเปียกชุ่มด้วยน้ำฝนและเลือด ชายชราไม่แม้แต่จะเหลียวมองภาพนั้น เขายังคงจ้องอนันต์อย่างเย็นชา วิญญาณไม่เคยลืม น้ำเสียงนั้นเหมือนเป็นทั้งคำเตือนและคำตัดสิน ทุกถ้อยคำกดทับลงบนไหล่ของอนันต์จนหนักอึ้ง ทารกยกมือเล็กๆขึ้นแตะที่อกของเขา สัมผัสนั้นร้อนราวกับเปลวไฟ อนันต์เผลออุทานออกมา เพราะความร้อนนั้นแผ่ซ่านเข้าสู่หัวใจ และในเสี้ยววินาทีเขาได้ยินเสียงหัวใจดวงที่สอง เต้นอยู่ในอกของเขาเอง เสียงหัวใจดวงที่สองดังชัดขึ้นเรื่อยๆจังหวะนั้นสอดประสานกับเสียงหัวใจของทารกในอ้อมแขน ทุกการเต้นเหมือนกระแทกความคิดของอนันต์ให้สั่นสะเทือน เหงื่อเย็นไหลลงตามขมับ แต่ในอกกลับร้อนระอุราวกับมีไฟเผา ภาพรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยวอีกครั้ง เตียงผ่าตัดแปรเปลี่ยนเป็นพื้นไม้เก่าในบ้านร้าง ผนังห้องแตกร้าวและมีเถาวัลย์สีดำเลื้อยอยู่เต็ม กลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นเน่าเสียจนน่าขนลุก เสียงลมหวีดหวิวลอดเข้ามาทางหน้าต่างที่แตกเป็นรอย ชายชรายังคงยืนอยู่ตรงหน้า แต่ร่างของเขาดูสูงขึ้นและเงายาวคลุมทั่วพื้น มันได้เริ่มแล้ว เสียงนั้นดังก้องในหัวโดยไม่ต้องอ้าปาก ทารกในอ้อมแขนส่งเสียงหัวเราะ และดวงตาของมันเริ่มมีแสงสีแดงเรืองขึ้นจากความมืด อนันต์พยายามหันหน้าหนี แต่รู้สึกเหมือนลำคอถูกตรึงไว้ด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น หัวใจดวงแรกและดวงที่สองเต้นประสานกันรุนแรง จนเขาเริ่มแยกไม่ออกว่าเสียงไหนคือของตัวเอง และเสียงไหนคือของสิ่งที่อยู่ในอ้อมแขน แรงเต้นของหัวใจทั้งสองดวงประสานกันราวกับกลองพิธีกรรม ทุกจังหวะทำให้เลือดในร่างกายเขาไหลเวียนเร็วผิดปกติ เส้นเลือดที่ขมับเต้นตุบๆจนปวดหนึบ สายตาพร่ามัวแต่ยังจับภาพเงาดำที่เคลื่อนไหวอยู่รอบห้องได้ เงาเหล่านั้นดูเหมือนร่างคน บ้างโค้งตัวบ้างยื่นแขนมาทางเขา เสียงกระซิบเริ่มดังชัด เป็นประโยคซ้ำๆในภาษาที่เขาไม่รู้จัก แต่กลับเข้าใจความหมายได้อย่างประหลาด เป็นคำสาปที่เอ่ยซ้ำราวกับจะฝังลึกลงในเลือดของเขา ทารกในอ้อมแขนเงยหน้ามองเขา รอยยิ้มกว้างจนเห็นเหงือกสีคล้ำ ดวงตาสีแดงวาวเหมือนเปลวไฟกลางคืนมืด มันเอื้อมมือเล็กๆแตะที่แก้มของเขา และทันใดนั้นภาพเหตุการณ์ในอดีตก็ไหลทะลักเข้ามาในหัว เขาเห็นตัวเองในเครื่องแบบตำรวจ ยืนอยู่เหนือร่างหญิงสาวคนนั้นอีกครั้ง เพียงแต่ครั้งนี้เขาได้ยินเสียงหัวใจดวงเล็กที่อยู่ในท้องของเธอ เต้นดังชัดเจนกว่าฝนและเสียงร้องไห้ของเธอ และจังหวะนั้นคือจังหวะเดียวกับหัวใจดวงที่สองในร่างเขาเวลานี้ หัวใจของอนันต์กระตุกแรงจนเขาเผลอสูดลมหายใจลึก ความร้อนจากภายในอกเริ่มลามไปทั่วร่าง ราวกับเลือดทุกหยดกำลังเดือดพล่าน ดวงตาของเขาสั่นไหวเมื่อภาพในอดีตยังคงชัดเจน หญิงสาวในภาพพยายามเอื้อมมือมาปกป้องท้องของเธอ น้ำตาไหลปนกับหยาดฝนที่ชุ่มใบหน้า เสียงร้องขอชีวิตดังสะท้อนในหัวเขา แต่เขากลับยกปืนขึ้นโดยไม่ลังเล และเสียงปืนก็กลบทุกเสียงในค่ำคืนนั้น ทันใดนั้นภาพก็หายวับไป เขากลับมาอยู่ในห้องไม้เก่าอีกครั้ง ทารกในอ้อมแขนยังคงจ้องเขาไม่กระพริบ หัวใจดวงที่สองในอกเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมา ชายชราก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆตอนนั้นเจ้าฆ่าแม่มัน น้ำเสียงของชายชราหนักและเย็นจนกระดูกสันหลังชา และตอนนี้มันจะเติบโตในตัวเจ้า คำพูดนั้นทำให้อนันต์รู้สึกเหมือนโซ่เย็นเยียบพันรอบหัวใจ บีบแน่นขึ้นทุกครั้งที่ทารกยิ้มให้เขา หัวใจของอนันต์เต้นแรงจนหูอื้อ เขารู้สึกถึงแรงกดรัดจากโซ่ที่มองไม่เห็น เหมือนมันกำลังฝังลึกเข้าไปในเนื้อและกระดูก ความเย็นแผ่ซ่านจากอกไปถึงปลายนิ้วมือ ทารกขยับตัวเล็กน้อย เสียงหัวเราะของมันกลับแผ่วลง กลายเป็นเสียงหายใจสั้นๆที่ชัดในความเงียบ ดวงตาสีแดงวาวคู่นั้นสะท้อนภาพใบหน้าของเขา แต่ใบหน้านั้นไม่ใช่เขาในตอนนี้ มันคือใบหน้าของเขาในยามโกรธเกรี้ยว ขณะกดปืนจ่อใส่หญิงสาวที่กำลังร้องไห้ ชายชรายืนเงียบอยู่ข้างเตียงไม้เก่า เพียงจ้องเขาโดยไม่กระพริบตา เงาของชายชราดูยาวขึ้นเรื่อยๆ เลื่อยไปตามพื้นจนโอบล้อมเขาและทารกไว้ อากาศรอบตัวหนักแน่นจนแทบหายใจไม่ออก มันคือเลือดของเจ้าแล้ว น้ำเสียงนั้นดังก้องในหัว ทุกถ้อยคำเหมือนตรึงเขาให้นิ่งอยู่กับที่ หัวใจดวงที่สองในอกเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเขาเริ่มไม่แน่ใจว่าหัวใจดวงไหนเป็นของเขา และดวงไหนเป็นของมัน จังหวะหัวใจทั้งสองดวงดังประสานกัน เสียงนั้นไม่เพียงอยู่ในอกแต่ก้องไปทั่วศีรษะ เหมือนกำลังบังคับจังหวะการหายใจของเขา ทุกครั้งที่หัวใจเต้นความร้อนและความเย็นก็ปะทะกันในร่าง สร้างความปวดร้าวจนแทบสิ้นสติ ทารกในอ้อมแขนค่อยๆยื่นมือแตะอกของเขาอีกครั้ง ทันใดนั้นความมืดก็ปกคลุมสายตา เขาไม่เห็นแม้กระทั่งชายชราหรือเงารอบตัว มีเพียงเสียงฝีเท้าชื้นแฉะเดินวนรอบเขา เสียงนั้นใกล้ขึ้นทุกครั้งที่หัวใจดวงที่สองเต้น จากความมืดเงาผู้หญิงคนหนึ่งก้าวออกมา ผิวซีดจนแทบโปร่งแสง ดวงตาสีดำวาวมองเขาอย่างเย็นชา เธออุ้มทารกอีกคนที่เหมือนกันทุกประการกับทารกในอ้อมแขนเขา เพียงแต่ทารกในอ้อมแขนเธอไม่มีลมหายใจ เจ้าจำข้าได้หรือไม่ เสียงของเธอนุ่มแต่แฝงความโกรธลึก กลิ่นดินเปียกและกลิ่นเลือดคละคลุ้ง หัวใจของอนันต์บีบรัดแน่นจนเขาต้องกัดฟัน เพราะเขารู้แล้วว่านี่คือหญิงสาวในคืนนั้น ดวงตาของเธอจ้องลึกเข้าไปในวิญญาณของเขา ความทรงจำที่เขาพยายามฝังไว้ลึกที่สุดกลับถูกดึงขึ้นมา ภาพใบหน้าเธอในคืนฝนพรำ น้ำตาไหลปนกับเลือดที่ไหลจากมุมปาก มือของเธอกอดท้องไว้แน่น เสียงหัวใจเล็กๆในท้องดังสอดประสานกับเสียงฝน อนันต์รู้สึกเหมือนลมหายใจถูกดึงออกจากร่าง หัวใจดวงแรกและดวงที่สองเต้นแรงจนเจ็บร้าว หญิงสาวก้าวเข้ามาใกล้ เงาของเธอทาบทับเงาของเขาและทารกจนมืดมิด เธอค่อยๆยื่นมือมาแตะที่มือของเขา ซึ่งกำลังกอดทารกไว้แน่น เจ้าได้มันคืนแล้ว เสียงนั้นแผ่วแต่คมเหมือนคมมีด ทารกในอ้อมแขนเขาเริ่มดิ้น หัวเราะเสียงต่ำผิดธรรมชาติ ดวงตาสีแดงเรืองวาวราวกับเปลวเพลิงที่กำลังลุกโชน และในวินาทีนั้นเอง อนันต์รู้สึกว่าหัวใจดวงที่สองไม่เพียงเต้นในอก แต่มันเริ่มเต้นในจังหวะเดียวกับหัวใจของเธอ ความเย็นแล่นผ่านกระดูกสันหลังของอนันต์ ในขณะที่ความร้อนจากหัวใจดวงที่สองแผ่ซ่านไปทั่วร่าง จังหวะการเต้นนั้นรุนแรงขึ้นทุกวินาที เหมือนกำลังดึงบางสิ่งจากร่างของเขาออกไป หญิงสาวโน้มใบหน้าเข้ามาใกล้ ดวงตาสีดำของเธอเต็มไปด้วยประกายแดงสว่าง แสงนั้นสะท้อนในดวงตาของทารกในอ้อมแขนเขา จนทั้งสองคู่ตากลายเป็นหนึ่งเดียวกัน เธอยกทารกที่ไร้ลมหายใจในอ้อมแขนขึ้น วางไว้ข้างๆทารกของเขาอย่างช้าๆ เสียงหัวเราะต่ำผสมกับเสียงหัวใจดังประสาน ก้องสะท้อนรอบห้องไม้เก่า เงาดำรอบตัวเริ่มเคลื่อนไหวช้าลง แต่กลับหนาแน่นขึ้นเหมือนกำลังรวมตัวกันเป็นรูปร่างเดียว ชายชรายังคงยืนอยู่ในมุมมืด เฝ้ามองโดยไม่เอ่ยคำใด อนันต์พยายามขยับตัว แต่พบว่ามือและเท้าถูกตรึงไว้ด้วยแรงที่มองไม่เห็น ลมหายใจเริ่มสั้นและหนัก หัวใจดวงแรกและดวงที่สองเต้นพร้อมกันราวกับจะระเบิด และทันใดนั้นเขารู้สึกได้ว่ามีหัวใจอีกดวงกำลังเริ่มเต้นอยู่ลึกลงไปกว่าเดิม เสียงหัวใจดวงที่สามดังชัด จังหวะนั้นหนักและช้า แต่ทุกการเต้นกลับแผ่พลังอันหนาวเย็นไปทั่วร่างทำให้เส้นเลือดของอนันต์เหมือนแข็งตัวทีละเส้น เงาดำที่รวมตัวกันกลางห้องเริ่มมีรูปร่าง เป็นร่างสูงชะลูดไร้ใบหน้า แต่ในตำแหน่งดวงตากลับมีเพียงหลุมดำลึกสองหลุม ซึ่งดูดกลืนทุกแสงรอบข้าง เสียงกระซิบที่เคยได้ยินก่อนหน้านี้ ตอนนี้ชัดเจนจนเหมือนพูดอยู่ข้างหู เลือดและหัวใจ จะเป็นของเรา เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงของหลายร้อยวิญญาณประสานกัน ร่างสูงนั้นก้าวเข้ามาใกล้ แต่ละก้าวทำให้พื้นไม้เก่าดังเอียดราวกับจะหัก หญิงสาวยืนเงียบอยู่ข้างๆทารกทั้งสอง ดวงตาของเธอและเด็กทั้งคู่สว่างวาบเป็นสีแดงพร้อมกัน หัวใจดวงแรกดวงที่สองและดวงที่สามในร่างเขา เต้นประสานกันในจังหวะเดียว จนเลือดในร่างเดือดพล่าน และเขารู้สึกว่าสิ่งที่กำลังเต้นอยู่นั้น ไม่ใช่หัวใจของเขาเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป ลมหายใจของอนันต์เริ่มติดขัด ราวกับมีมือมองไม่เห็นบีบคอไว้แน่น ดวงตาพร่ามัวจนแสงรอบข้างกลายเป็นเพียงเงาไหววูบ เสียงหัวใจทั้งสามดวงดังประสานกัน แต่ละจังหวะเหมือนกำลังสูบเอาพลังชีวิตของเขาออก เงาร่างสูงโน้มตัวลง กลิ่นเย็นชื้นของดินเก่ากับกลิ่นเลือดสดลอยปะปนเข้าจมูก มือยาวผิดสัดส่วนเอื้อมมาแตะอกของเขา นิ้วทั้งห้ากดลงราวกับกำลังแทรกทะลุผิวหนัง ความเจ็บปวดแผ่ซ่านแต่กลับไม่มีเสียงร้องเล็ดลอดจากปาก หญิงสาวเอียงศีรษะเล็กน้อย ริมฝีปากยกยิ้มบางราวกับกำลังรอสิ่งที่เธอต้องการ ทารกทั้งสองขยับตัวพร้อมกัน เสียงหัวเราะต่ำดังออกมาจากปากที่ควรจะไร้ฟัน แววตาสีแดงสว่างคู่นั้นไม่กระพริบแม้แต่วินาทีเดียว และในขณะหัวใจของเขากำลังถูกบางสิ่งฉุดออกมา อนันต์เห็นภาพหนึ่งแวบผ่านในหัว เป็นภาพเขานอนอยู่บนเตียงในห้องโรงพยาบาล ล้อมรอบด้วยหมอและพยาบาล แต่บนท้องเขามีเด็กทารกนอนอยู่ และสายตาของทุกคนรอบตัวเต็มไปด้วยความสยดสยอง อนันต์พยายามกระพริบตา หวังจะลบภาพหลอนนั้นออกไป แต่ยิ่งพยายามภาพก็ยิ่งชัดเจนขึ้น กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในโรงพยาบาลผสมกับกลิ่นเลือดสด แทรกเข้ามาในลมหายใจจนแทบสำลัก หมอคนหนึ่งเอื้อมมือมาจับแขนเขา สัมผัสนั้นเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง สายตาของหมอไม่ขยับไม่กระพริบ จ้องมองมาที่เขาราวกับกำลังวัดชีพจรของหัวใจดวงอื่น พยาบาลที่ยืนข้างๆหันมาพร้อมรอยยิ้มแข็งทื่อ ดวงตาของเธอสว่างวาบเป็นสีแดง เสียงหัวใจสามดวงในอกดังขึ้นอีกครั้ง ดังก้องในหูจนความคิดแทบระเบิด แต่ละจังหวะเหมือนมีบางสิ่งเติบโตอยู่ในตัวเขา ราวกับกำลังขยายพื้นที่เพื่อครอบครองทุกอนูเลือด ทารกบนท้องขยับศีรษะช้าๆ และลืมตาขึ้นมองตรงเข้าไปในดวงตาของเขา แววตานั้นไม่ใช่ของเด็กแรกเกิด แต่เป็นแววตาของบางสิ่งที่เก่าแก่เกินจะนับเวลา ริมฝีปากเล็กๆขยับช้าๆ เปล่งเสียงออกมาที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ และทุกคนในห้องก้มศีรษะลงพร้อมกัน เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจนราวกับกระซิบอยู่ในหู เป็นภาษาที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่กลับเข้าใจทุกถ้อยคำอย่างประหลาด มันเอ่ยถึงคำสัญญาเก่า เอ่ยถึงหนี้เลือดที่ต้องชำระ ในทันใดนั้นอุณหภูมิในห้องลดลงอย่างรวดเร็ว ไอเย็นลอยอ้อยอิ่งเหนือพื้น ไฟเหนือศีรษะกระพริบถี่ เงาร่างของแพทย์และพยาบาลยืดยาวบิดเบี้ยว ราวกับไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป อนันต์พยายามขยับตัว แต่แขนขาถูกตรึงไว้ด้วยแรงที่มองไม่เห็น เสียงหัวใจสามดวงในอกดังหนักและเร็วขึ้น จนรู้สึกเหมือนกระดูกซี่โครงกำลังจะแตกออก ทารกค่อยๆเอื้อมมือเล็กๆมาจับหน้าเขา และรอยยิ้มกว้างเกินปกติปรากฏบนใบหน้านั้น ทันใดนั้นภาพรอบตัวพลันแปรเปลี่ยน เตียงผ่าตัดกลายเป็นแท่นหินเก่าแก่กลางป่ามืด รอบตัวมีเพียงแสงจากคบไฟ และเสียงกลองโบราณที่ดังช้าๆ พร้อมเสียงสวดมนต์ลึกลับจากรอบทิศ เสียงสวดนั้นหนาหนักราวกับแผ่นดินสั่นสะเทือน ทุกคำที่เปล่งออกมาเหมือนกระแทกตรงเข้ากลางอก หัวใจทั้งสามดวงของอนันต์เต้นสอดประสานกับจังหวะกลอง เลือดในกายไหลวนร้อนระอุราวกับถูกบังคับให้ไหลตามพิธีกรรม เงาร่างในชุดคลุมดำหลายสิบตนยืนล้อมรอบ ใบหน้าแต่ละคนถูกปกปิดด้วยหน้ากากไม้แกะสลักรูปร่างประหลาด ดวงตาบนหน้ากากเรืองแสงสีแดง มือของพวกเขาถือมีดสั้นที่เปื้อนคราบสนิมและเลือดเก่า ทารกที่อยู่บนแท่นหินตอนนี้โตขึ้นอย่างรวดเร็ว เพียงพริบตาร่างนั้นก็กลายเป็นเด็กชายวัย10 ขวบ แต่ยังคงดวงตาสีแดงและรอยยิ้มบิดเบี้ยว เขาก้มลงกระซิบข้างหูอนันต์ บอกว่าพิธีนี้เริ่มมานานก่อนเจ้าจะเกิด ลมเย็นกรรโชกเข้ามาจากทุกทิศ คบไฟสั่นไหวแสงเงาวูบวาบราวกับกำลังเต้นระบำ และทันใดนั้นเงาร่างสูงชะลูดที่ไร้ใบหน้า ก็ก้าวออกมาจากความมืดตรงไปหาเขา เสียงหัวใจสามดวงดังประสานกันเป็นเสียงเดียว ดังลั่นจนป่าเงียบสนิท ร่างสูงชะลูดหยุดยืนตรงหน้าอนันต์ ความเงียบปกคลุมทุกสิ่งรอบตัว แม้แต่เสียงกลองและเสียงสวดก็ขาดหายไป เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเขาและเด็กชาย เงาร่างนั้นค่อยๆยกมือขึ้น ปลายนิ้วยาวเย็นเยียบแตะกลางอกของอนันต์ ความรู้สึกเจ็บปวดแล่นว่าไปทั่วร่าง หัวใจทั้งสามดวงเต้นครั้งสุดท้ายพร้อมกัน ภาพทุกอย่างรอบตัวเริ่มเลือนราง แท่นหินคบไฟและเงาคนในหน้ากาก ค่อยๆสลายไปเป็นเถ้าควันสีดำ ร่างเด็กชายจ้องเขาด้วยสายตาที่ไม่อาจอ่านความหมายได้ ก่อนเอ่ยเพียงประโยคสั้นๆ เจ้าคืนทุกสิ่งแล้ว อนันต์ลืมตาขึ้นอีกครั้ง พบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในห้องโรงพยาบาล รอบข้างมีเพียงความเงียบและกลิ่นยาฆ่าเชื้อ ทารกที่เคยอยู่ในอ้อมแขนหายไป เหลือเพียงรอยแผลลึกกลางอก ซึ่งเต้นตามจังหวะหัวใจของเขาเพียงดวงเดียวอีกครั้ง